อ่ะ มาอีกทีหน้าไม่ค่อยมันละ เมื่อกี้หน้ามันจะรับหน้าตัวเองไม่ได้ ปะ ไปดูซิว่ามีใครบ้าง ไปดูในห้องแต่งตัวฮะ อะไรนะ
13 กี่โมง
11 โมงก็ได้10 โมง11 โมง
10 โมง 11 โมง
ห้องแต่งตัว
แต่ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
17 19 20 22
นี่พี่ฉัดแอดฉัดพี่ เป็นไงวันนี้จะเล่น love scene
ไม่ใช่ love scene
หลา
หมดเลย
ตื่นเต้นไหมคะ
จีบกันเบา
จีบกันเบาๆยังไงเยอะ
ๆรอพี่คำพลค่ะ
รอพี่คำพล
นี่ผู้ควบคุมทุกอย่างของคำพล
คำพล
กลับบ้าน
โอ้งานคู่จิ้น
กลับบ้านค่ะ
ค่ะ
ตามมาค่ะ
โอ้
มีอำนาจ
งานบิวคู่จิ้น เป็นไงทำไมชีวิตนี้อยู่กองนี้ต้องยอมชะนีเยอะจังวะ
ใช่ครับ
นุ่นก็ยอม
อันนี้จำเป็นต้องยอมครับ
อ้าว
ว่า
อย่าเขามีน้ำใจ
พี่ยามก่อนแล้ว
ฮะ
<laughs> เรื่องนี้เล่นเป็นอะไร เล่นเป็นตัวเขียว
เป็นคิงคองเรื่องนี้แก้วเล่นเป็นคิงคอง
นี่คือเวลาโกรธ
ไม่โชว์เคสให้พี่จ๋าดู
เคส
เคสโทรศัพท์อะ โชว์ สวยมุ้งมิ้ง
ผู้ชายแกล้งครับ ประเด็นไม่ใช่อะไรครับ มันวางไม่ได้
เอ้า
มันนูน
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมอ่ะ
นิชาติดครับ
อ๋อมันเป็นสติ๊กเกอร์แบบอย่างนี้
ได้ของดีมาก็อยากแบ่งให้เพื่อนน่ะ
เธอ
เห็นว่า
แต่เธอต้องดูหุ่นเขาด้วย เขาแบบ
แต่เขาเป็นคนยื่นมาให้หนูติดนะคะ
อ้าวเหรอ
อันนี้ต้อง
แก๊ป
เขาขอผมไปทำอะไรได้ที่ไหนนะครับ
โถทำอะไรได้นะโอ้ทำไมอะนิชา
ทำให้เราดูเลวร้ายทันที
ทำไม
คะคือพี่หญิงเขาเอาสติ๊กเกอร์มาให้ที่กองค่ะมาเล่นกันหนูก็เลยอยากแบ่งให้เพื่อนน่ะ
เหรอ
แต่เพื่อนกลับมาพูดเนี้ย
โอ้โห acting ดี บทอะบทท่องไป ยาวด้วย ไปต่อค่ะคุณ ออกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แก้ผ้าอยู่มีคนแก้ผ้าอยู่ข้างๆอย่าเปิดไป นี่ลุงหนุ่ม ลุงหนุ่มเป็น ผู้กำกับภาพ จุดเด่น
โอ้ยไม่ได้ฟันชนกัน
เดี๋ยวนี้ฟันเลยฮะ
ปั่นอะไร
ฟันผู้หญิง
ทำไมต้องใส่แว่นวะลุงหนุ่ม
มันแสงมันจะได้ดูแสงได้สวยๆครับ
มันจะดูเพี้ยนไปหมดปะล่ะ
ไม่เพี้ยนครับ แค่ตัวเองเพี้ยนก็เพี้ยนเยอะแล้วครับ
ใครเพี้ยนพี่
นี่นะตี
เอาจากอะไรครับพี่บ๊อบ
ผมแค่อยากจะรอให้ถึงเวลาที่เหมาะ
ดวงไหนฮะ
อยากให้นางต้องกังวลจนกว่าจะเรียนจบ
ใ
ครับผม ไลฟ์
วันนี้ยังไง
วันนี้เป็นฉากเลิฟซีนบอกรักกันนิดหน่อยพอน่ารักครับ
โอ้โหรา
ครับครับ คนดูน่าจะฟินๆกันนะฮะ
คุณดูน่าจะฟินๆกัน พี่ซ่ามันเตรียมกินส้มตำมาแล้วนะ
อุ้ย เพื่อฉากนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมกินทุเรียนแล้วกัน
ว้า เอาดอกออกไหมเกิดอะไร
เด็ดงั้นช่วยเด็ดออกเลย
ไม่ใช่หันดอกออก
อ๋อ พี่ขอโทษ
พี่จะรับไปถึงสะพานเลยเหรอหรืออะไร
ใช่ฮะ ที่เรารอทั้งหมดเนี่ยคือรอให้แดดมันให้เห็นสะพานชัดๆเมื่อเช้าสะพานไม่ชัดนะ คือลืมไป
ตกลงจะเอาดอกออกไหมครับ ช่วยกันเด็ดดอก
ต่อไปนี้ขอให้แกพูดกับทนายฉัน
ว้าย
ไม่มี พูดไปเรื่อย
ผมว่าแล้ว
ๆมา
ไม่โดดน้ำนะลูกไม่โดดนั่นลูกเทพนั่นลูกเทพของกองถ่ายอยากได้อะไรขอให้บูชา
นี่มัน
ไปอยู่กับไฟเถอะ
เอออยากเอาไปเลี้ยงวันนี้ใส่เอี่ยมน่ารัก
สบายแล้วพูดเลยตักอาบน้ำทุก3 วันเลย
เออ
ต้องเสียงมันกล้องมากเลย
อ้าว
พูดดังกว่าหนูอีก
กล้อง กล้อง
นี่เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกจากคอนโดหรอกมะ
ใช่เฮ้ยพูดเราพูดเงียบๆหน่อยเดี๋ยวไม่ตังค์เลี้ยงปิดกล้อง
เออไม่มีตังค์เลี้ยงปิดกล้องนะเว้ย
อ่ะยังไงครับพี่
โอ้โห
พี่ว่าไปเลยครับ ร้องไห้ร้องไห้พอยัง
ส่งน้ำส่ง
ไม่เครียดนะพี่เกรซไม่เครียด
ไม่เครียดครับ ไม่เครียดครับผมแค่อยากจะรอให้นางเรียนจบ
นี่ดูท่านั่งดูท่าทางพระเอก มีตีนไปเอก
เป็นการ stretching ซะด้วยครับ
โอ้ยโชว์ตัวอ่อนโชว์ตัวอ่อน
โอ้ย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 
โชว์ตัวอ่อนดี
ตองมากอ่ะ
พี่เกดไหนพี่เกดไหน
พี่เกดพี่เมียไปไม่
นาง
โอเคมาโอเคอย่างนี้ครับ
ส่งนะส่ง
หนูนาง
ไปนู่นนี่นั่นทำไม
ตามกัน
นี่มีไม่รับแล้ว
วันนี้นางต้องดูแลกันให้ดี
แล้วก็สอง
เราต้องไปรับกัน
ผู้แสงอังกฤษ
อ่ะบทตกละเลี่ยราดเต็มพรมไปหมดละ
เป็นการทำสมาธิเรานั่งนี่ก่อน
นางกำลังต่อบทกันเดี๋ยวนางจะต้องบทยาว ซีนอารมณ์ ซีนบอกรักมุ้งมิ้ง
นี่นะดอกนี้นะ
จริง จริงมันต้องก่อน เดี๋ยวนางเอกถอยหลังมานี่นิดนึงนะ
นะอันนี้เขาก็จะวางลายกล้องกัน
ครับ
จัดแสงวางลายกล้องต่อบท
ร้อง
ในช่วงที่นักแสดงก็จะไปทำสมาธิและต่อ
ให้เขาร้องจน ให้เขาร้องจน ให้เขาร้องท้ายแล้วแต่ให้น้องร้องก่อนผ่านเวลามา แล้วก็พระเอกยื่นภาชนะให้
ทำอะไร
เนี่ยลองคิดดูแล้วกัน ในขณะที่คนดูฟินอ่ะ คนทำงานอ่ะประมาณ40 คน
ดีขึ้นหรือยังคะ
ขั้นตอนอาจารย์
ทำไมไม่บอกว่าเรารักกัน
จริง
แล้วแบบว่าพอ
พี่นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ stand-in เกรซกับนิชา
ใช่
ทำไมไม่บอกว่าเรารักกันกำลังชนะอยู่ โดนบอกรัก ทำไงอะคะ
ตามตำรวจมา
ไม่บอกอะไรก็ได้ ทำเป็นกฎหมายอยู่ ก็คนที่ไม่เคยบอกว่ารัก
คนที่ไม่เคยบอกว่ารัก หมุนใหญ่ดึงไอ้ใบไม้
ตรงนี้คือบรรดาผู้ชายที่ดูแลชีวิตของเรา
แล้วมันยังไม่ใช่สนิทเลยวันนี้
จริงนี่นติเป็น gaffer ที่เด็ดที่สุด นี่ผู้ชายคนนี้ดูแลชีวิตเรา
เดินไป
เสื้อดำเนี่ย
เอาแหวนออก
เฮ้ยเฮ้ยไม่โยนนะ ไม่โยน ตกใจอ่ะแหวนเพชรยืมเข้ามา อุ้ยไม่นะ อุ้ยอุ้ยตกใจ
เก็บใส่กระเป๋า
ไม่แบบ
หนูกรี๊ดเลยนะ
พี่ก๊อฟ
คือเรายืมแหวนมั่นมาถูกปะใหญ่มากเพชรใหญ่มากถูกปะแต่เราจะไม่อินกันจนโยนแหวนเพชรทิ้งไปนะ ทีนี้ไม่ใช่แค่เงินปิดกล้องแล้วล่ะ เลิกถ่ายทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พี่เอเดินหน้าไปไหนเลย
ไม่เอาค่ะไม่ชอบเลยเราแต่แบบตรงนี้
แม่กาวไหวไหมพี่เอเข้านี่เลยดีกว่า
เข้าไหนอ่ะ
ตรงนี้เลย แม่กาวไม่สวยครับแม่กาว
แต่ฉัน
ถ้ามันถอดแล้วมันไปวางไว้ใส่กระเป๋าตลอด
ดูชีวิตกองถ่าย
คือเอาถือไว้
เยอะ
ถือไว้
คนเยอะระวังกระเป๋าตังค์
ว้าย พี่อุ๋ยนนทรีช่วงนี้เล่นมุกแบบว่าเลี่ยราดมาก มากจริง
อันนี้ธนาทิพย์นะ
มันข้างเลยว่า
ใส่ หรือว่าใส่85นะ
1 2 3โอ้ยถ้าเยอะจริง
ๆลุง
ครับ
อ่ะต่อสิต่อ ทางเราเป็นตัวแทนตะลุยกอง
เริ่มปึ๊บ
นางจะทำไงดีคะนางไม่อยากมั่น
นี่นางกำลังต่อบทกันอยู่
นางทำไงดีคะนางไม่อยากมั่น คุณพ่อบังคับ คุณพ่อบังคับ นางไม่อยาก
เออห้ามดูห้ามดูบทสมน้ำหน้า
พี่กันอยู่
แม่ inner แรงมาก ทำไงดีคะนางไม่อยากมั่นแต่คุณพ่อบังคับ พ่อไม่ฟังนางเลย
นั่นตัวเขียว นั่นคือชุดมากองถ่ายเหรอ
เฮ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปไหว้ให้หมด สวัสดีค่ะไป ช่างพี่ช่างกล้องพี่ช่างไฟไหว้ให้หมด ดีมาก
พี่จ๋าดูสนุกกับการเล่นไลฟ์มาก
ใช่ใช่ คือการอยู่กองผู้จัดไม่มีอะไรทำ แป้ง
อ๋อ
เฮ้ยเบานี่หมดยังอ่ะ
ยังไม่หมดเหลืออยู่
เฮ้ย
นางไม่รู้ว่านางทำเอ้า
ยังไม่ได้กินเลย
ขี้งก
นางไม่รู้ว่านางทำอะไรลงไป
ต่อ
นางไม่รู้นางไม่แน่ใจว่าคุณคิดรักนาง
เอ็นดูมะเอ็นดูการต่อบท เห็นไหม กองถ่ายคนมันเยอะอย่างเงี้ยคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ กล้องเขาไปตั้งแล้วอ่ะ
เบาแต่ พี่เคยจะไปดูซื้อทีแล้วแต่ตอนนั้นไปซื้อ
อันเดอร์อะไรอีกที
เก็บอามัว
อาหมดเอา
เรื่อง
นี่เลิฟซีนกันยังอ่ะพี่เลิฟซีนกันยังสองคนอ่ะ
อาวุธอ่ะ
ยังครับ
พี่เหมียวกับพี่หนุ่ม
มันต้องกอดต้องกอด
ไปตำรวจดีกว่าไปหาตำรวจดีกว่าผมไปแจ้งความก่อนพี่
คุณบอกไม่เหมือนทำบุกกันไป
พี่ตัวผมเหนียวพี่
ใช่ไม่ก็ไม่จับไงจับ
พี่จับที่จับพี่เหนียว มันเหนียวครีมผม
โอ้โห
วิกตอเรีย
วิกตอเรีย ซีเคร็ต
ไม่ของปลอมพี่
มันจะกอดมุมไหนแล้วสิมันแสงฉันจะได้หันหน้าไปทางแสงแต่อยากให้มันมีที่มันกอดจากข้างหลังด้วยอ่ะ
ถ้าแสดงพร้อม ไม่หันหน้าทางนู้นพี่ นั่นแหละครับพี่ไปหันหน้าไปนู้นเลยครับ
วุ่นวายดีมะ ไปดีกว่า
พี่เกดกับพี่นิกาถ้าเสร็จแล้วขอเรียนเชิญ
เป้พี่
มาพร้อมเลยครับ
พร้อมเลย
สู้สู้
สุดอ่ะใหญ่เก็บเบานี่ไว้ให้ผมด้วยนะ
สุด เออ
เกดแจ๊บจะกลับแล้วนะเกดมี
จะกินบราวนี่ตลอดเลยอ่ะ
กำลังใจจะเล่นเปล่าวะ
แก๊ปชาย
ลุงคนนี้เขาเป็นคนบ้าค่ะ
มีเขาเอาภาชนะยัง
ขอให้ติดตามชีวิตเขาจะรู้ เอาคู่จิ้นถ่ายรูปกัน
นี่ค่ะเป็นแบบ
เออ The Hulk คาริสาก็เลยต้องแต่งตัวสีเขียวเพื่อเป็น The Hulk
สวยอ่ะ
สู้เขานะ ขอให้สุด พี่ลุ้นมาก ไปละ ขอไปดูกันนะ